อ่าชุดเดรสของแม่ออนนะคะเพื่อนๆ อ่าวันนี้แม่ออนก็จะมาอธิบายนะคะ มาอธิบายในช่วงของเรสนะคะเพื่อนๆ อ่าเรสตัวนี้จะอกที่ห้าสิบ สี่สิบแปดถึงห้าสิบสามนะคะ อ่าแม่ออนก็ใช้ไหมวีนัสเส้นสิบหกนะคะ ไหมวีนัสเส้นสิบหกอยู่ที่ห้าร้อยกรัมนะคะหรือว่าห้าม้วนนะคะเพื่อนๆ อาการเริ่มต้นของแม่ออนนะคะแม่ออนจะขึ้นห่วงนะคะตรงนี้นะคะ ห่วง อ่า แม่ออนจะขึ้นห่วงที่ ร้อยสี่ห่วงนะคะเพื่อนๆร้อยสี่ห่วง ตรงนี้แล้วหลังจากนั้นแม่ออนก็จะถักลงมานะคะถักลงมาเป็นก้างปลาลงมา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะคะสิบแถวนะคะ แล้วแม่ออนก็จะมา ตั้งลูก สับปะรดนะคะในส่วนของลูกสับปะรดนี้นะคะเพื่อนๆถ้าอกที่อ่าถ้าห่วงที่ร้อยสี่ห่วง จะได้ลูกสับปะรดอยู่ที่ ยี่สิบหกลูกนะคะยี่สิบหกลูกเราหารสี่นะคะเพื่อนๆหารสี่จะลงที่ยี่สิบหกลูกนะคะยี่สิบหกลูกทีนี้อ่าหลังจากนั้น เราก็ เสร็จจากลูกสับปะรดเรียบร้อยแล้วเราก็มาแบ่ง นะคะตรงนี้แม่ออนก็จะแบ่ง อ่า เห็นไหมเอ่ยอ่าแม่ออนก็จะแบ่งตรงนี้ แบ่งหน้าแบ่งหลังนะคะหน้าหลังหนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะคะเก้าสองสิบแปด หน้าเก้าหลังเก้านะคะเก้าสองสิบแปด แล้วก็จะมา ตรงนี้อีก อ่าหนึ่งสอง สามสี่ สี่สี่สี่เป็นแปดบวกกันก็จะเป็นยี่สิบหกลูกพอดีนะคะเพื่อนๆอ่าแม่ออนจะทำประมาณนี้นะคะหลังจากนั้นเราก็อ่าวิ่งก้างปลาลงมานะคะก้างปลาจะเล็กจะใหญ่ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะคะทีนี้พอมาถึงตรงนี้ นะคะตรงช่วง อ่าเราจะทำเป็นเรสนี่นะคะเพื่อนๆอ่าแม่ออนก็จะ ทำลูกสับปะรด นะคะ ได้ที่ยี่สิบนะคะแล้วเราก็จะมาเพิ่มตรงนี้ ตรงข้างนะคะเขาเรียกว่าใต้วงแขนนะคะใต้วงแขนข้างอีกข้างละหนึ่งลูกก็รวมแล้วก็จะเป็นยี่สิบสองลูกนะคะเพื่อนๆลูกสับปะรดที่ยี่สิบสองลูก แล้วหลังจากนั้น เป็นเครือลงมาเลยนะคะก็ความยาวของชุดนี้นะคะเพื่อนๆความยาวของชุดนี้จะอยู่ที่ประมาณที่ สี่ สิบ สี่สิบสาม หรือสี่สิบหกประมาณนี้นะคะเพื่อนๆแล้วหลังจากนั้นแม่ออนก็จะมา มามาเล่นชายนะคะ มาเล่นชาย ก็แล้วแต่เราชอบนะคะเพื่อนๆเนี่ยแม่ออนก็จะเล่นชายประมาณนี้นะคะ อ่าประมาณนี้เลย ไหมเส้นสิบหกนี้จะสวยพริ้วมากเลยนะคะเพื่อนๆของวีนัสนะคะ เนี่ยสวยงามตามท้องเรื่องเลยนะคะ เนี่ยประมาณนี้เลย สีไม่ตก อ่าความชั่วอ่า <laughs> ความชั่วความชั่ว ความชอบส่วนตัวนะคะ ไหมวีนัสเส้นสิบหกนี้คือแม่ออนจะฝังใจคือชอบมากนะคะชอบเขามาก อ่าทีนี้นะคะทีนี้แผ่นหน้าหลังเท่ากันนะคะเพื่อนๆหน้าหลังเหมือนกันเลยนะคะในชุดนี้ จะเหมือนกันทีนี้พอ พอหลังจากที่เราได้ ความยาวเสร็จสับเรียบร้อยเราก็มาทำคอ อ่ามีเพื่อนๆหลายคนบอกว่าถ่ายคอใกล้ๆให้ไม่ให้ให้ให้ดูหน่อยนะคะอ่าแม่ออนก็จะได้เวลาถ่ายหลังจากนั้นเราก็มาขึ้น ตรงนี้นะคะตรงนี้ เราขึ้นตรงนี้เราขึ้นตรงนี้ที่สี่ใช่ไหมคะ เราก็มาขึ้นให้มันตรงกันตรงนี้ที่สี่ มันก็จะได้เป็นรูปแบบนี้นะคะ อ่าเป็นดอกไม้ดอกไม้ดอกไม้เลยหลังจากนั้นอ่าเราก็วิ่งโซ่นะคะวิ่งโซ่ทำห่วงทำห่วง อ่าโซ่ของแม่ออนนี้จะอยู่ประมาณที่ สิบ สิบไหมหรือว่าเจ็ดนี่แหละแม่ออนก็จำไม่ได้ก็แล้วแต่นะคะแล้วแต่เพื่อนๆพอวิ่งวิ่งได้หนึ่งรอบแล้วแล้วเราค่อยมาลง มาลงตรงนี้ เขาเรียกว่าอ่า พันหัวเข็มรวบนะคะพันหัวเข็มรวบหมดเลย นะคะก็วิ่งไปแล้วก็หลังจากนั้นเราก็มาขึ้น ทำห่วงทำห่วงอีกแล้วก็รอบต่อไปเราก็มามาอ่าพันหัวเข็มรวบหมดก็เว้นไปประมาณนี้นะคะแล้วก็ลด ลด ลดโซ่ลงไปเรื่อยๆนะคะแล้วแต่ว่าเราชอบอ่าคอกว้างหรือว่า คอลึกนะคะเพื่อนๆก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆก็จะเสร็จเป็นคอ คือแม่ออนชอบมากว่าคอเขาสวยนะคะเห็นไหมเอ่ยก็จะเป็นลาย เป็นดอกไม้แล้วก็เป็นอะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้ถามว่า มีแพทไหมคะมี pattern ไหมไม่มีนะคะเพื่อนๆตัวนี้อ่าไม่มี pattern นะคะเพราะว่าแม่ออนก็ อ่าเคยถักเคยถักชุดของตัวเองไว้แล้วหลังจากนั้นพอใส่ไปงาน ลูกค้าก็ก็อยากได้ชุดที่แม่ออนถัก ก็แม่ออนก็จัดการให้เลยนะคะ ก็เอาชุดตัวเองนะคะมามาเป็นแบบมาเป็น pattern ประมาณนี้นะคะ เพราะว่าแม่ออนจะไม่ได้เก็บ pattern นะคะในในโทรศัพท์ของแม่ออนนะภาพมันเยอะ ส่วนมากแม่ออนก็จะเก็บเก็บเป็นรูปภาพนะคะ เก็บเป็นรูปภาพ อ่าไม่ได้มี pattern นะคะ ไม่ได้เก็บ pattern แม่ออนขอโทษด้วยนะคะเพื่อนๆที่ขอ pattern แม่ออนมาแม่ออนไม่มีให้นะคะ ส่วนมากแล้วแม่ออนก็จะแกะลายนะคะ แกะลายตามรูปภาพตามแบบที่เพื่อนๆโพสต์กัน แล้วก็ชอบแล้วก็แกะลายนะคะ นี่ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ก็อ่าแม่ออนก็จะอธิบายประมาณนี้นะคะ ก็คงจะพอจะ พอพอสังเกตนะคะ พอสังเกต <laughs> นะคะ พอสังเกตนะคะ ก็ อ่าพรุ่งนี้หรือว่าเสร็จจากสงกรานต์นะคะ ก็จะได้ส่งลูกค้า เพราะลูกค้า คุณพี่เขาจะไปอ่าเที่ยวพักผ่อนที่ทะเล เขาก็จะใส่ชุดสวยๆของแม่ออนไป นะคะ ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ความงามนะคะ งามมากๆ สวยมากๆ แม่ออนก็อยากนำเสนอ เอ่อในส่วนของไหมวีนัสเขาจะไม่ตกสีนะคะ อ่าถ้าการถักของเรานี้ ถ้าเราถักมือเบาแต่ก็แน่นมือเบาๆนะคะ อ่าวีนัสเขาจะสวยมากเลยนะคะเพื่อนๆ อ่าบางคนถามแม่ออนว่ามันไม่คันมันไม่แข็งเลยคะถามว่าแข็งไม่แข็งนะคะ แต่ถามว่าคันไหมมันก็ขึ้นอยู่กับคนนะคะ ว่าชอบหรือไม่ชอบนะคะ ถ้าไม่ชอบยังไงก็คันนะคะ ถ้าชอบยังไงก็ต้องใส่คันก็ใส่นะคะ เพราะว่าชอบ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ